OVERDRIVE GUITAR CONTEST thirteen The Guitar Battle. Be the best you can be.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแพรวนะคะ เด็กหญิงรัตติกา นำลอย อายุ สิบสาม ขวบ มาจากโรงเรียนขจรเกียรติ International School ค่ะ ในสมัยตอนโควิด สิบเก้า อะค่ะ หนูไม่รู้จะทำอะไรดี หนูก็เลยลองเล่นกีตาร์ไฟฟ้าดู แต่พอเล่นสักพักนึง เฮ้ย ความรู้สึกของหนูคือแบบเจ๋งมาก หนูพูดคำนี้ขึ้นมาเลยว่า ฉันทำได้แน่นอน จนถึงทุกวันนี้ หนูทำได้จริงๆ แนว Heavy Rock หนักๆค่ะ Steve Vai Herman Li และ Angus Young ค่ะ หนูรู้สึกว่าเล่นกีตาร์ได้เป็นธรรมชาติดีค่ะ รู้สึกดีใจมากๆที่หนูได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในรายการ OVERDRIVE GUITAR CONTEST ครั้งที่ สิบสาม ค่ะ เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่โชคดีมาก คำว่า สิบสาม ครั้งที่ สิบสาม หนูอายุ สิบสาม ขวบพอดีเลย หนูมั่นใจแน่นอนค่ะ มั่นใจแบบเกินล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ หนูไม่กลัวค่ะ จะไปกลัวทำไมอะคะ พี่ช่วยออมมือให้หนูหน่อยนะคะ เป็นผู้หญิงอย่างหนูเนี่ยก็สู้ยิบตาอยู่แล้วค่ะ อยากจะให้ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะ ในรายการ OVERDRIVE GUITAR CONTEST ครั้งที่ สิบสาม ที่กรุงเทพมหานครค่ะ สถานที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ เดอะมอลล์ งามวงวาน ที่สำคัญอยู่หน้างานคอนเสิร์ต Steve Vai ด้วยนะคะ บ๊ายบาย มากันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ
OVERDRIVE GUITAR CONTEST thirteen The Guitar Battle. Be the best you can be. Sync Corporation O V D PRART Music Global เสนองานประกวดการเล่นกีตาร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบสาม OVERDRIVE GUITAR CONTEST Be the best you can be รอบชิงชนะเลิศเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม รุ่น Open รุ่น Junior ชิงรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท พร้อมถ้วยรางวัล รอบชิงชนะเลิศเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หน้างาน Steve Vai Live in Bangkok M C C Hall The Mall งามวงวานชั้น สี่ สอบถามรายละเอียด PRART Music Global ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สอง สาม Line at ปราดสนับสนุนโดย OVERDRIVE GUITAR CONTEST thirteen The Guitar Battle. Be the best you can be.